สวัสดีครับอยู่กับช่องหลานปู่ดันครับ วันนี้มาขนขี้เถ้าดำครับ อยู่กับLIUGONGครับ856ครับรถจีน จากแรกครับ ลมแรงมากครับฝนตก วันนี้ก็วิ่งอยู่ อันนี้เที่ยวที่5ครับ เที่ยวสุดท้ายครับตอนนี้ก็ 4:30ครับ เดี๋ยวพนักงานเลิกงานนะครับ อันนี้เป็นขี้เถ้าแกบนะครับ ตักที่2ครับ ฝนตกก็ดีหน่อยครับมันไม่ค่อยฝุ่น ตัก2ครับ มาครับตัก3ครับ ราคาดีครับวิ่งอยู่เที่ยวละ 2,000 ครับ บางที่ก็ 2,500 ครับ ยังไม่ได้ครับ 1,500 ครับ ไปกลับ30 โล ตัก3ครับ คูณแน่นอน ล้นรถ ปูนครับกองเป็นภูเขาเลยครับต้องขึ้นไปเกียร์ครับข้างบน เน้นๆ ปาดยอด ชืบหนึ่ง แลนเสร็จครับต้องขึ้นไปเกียร์ครับ ไปย่ำขอบให้แน่นครับ มันจะได้ไม่ตกตามทาง โอเคครับสวยงามใน โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเกียร์แป๊บหนึ่งนะครับ ชมครับนี่ครับ ล้นเลยครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเกลี่ยขอบครับขอบหลัง ย่ำให้แน่นครับ น้ำหนักก็ได้อยู่มา4 ตัน 4 ตัน 4 4 ตัน 5ครับ สวยๆครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปกลางผ้าใบแป๊บหนึ่งนะครับ ฝุ่นคลุ้งครับ วันนี้มาขนขี้เถ้าครับ นี่ต้องดูรถคันนี้ครับ6 ล้อตอนยาว จะใส่ กี่ตัก กี่ปุ้งกี่ครับ อันนี้เป็นกี่ตัน น้ำหนักประมาณตันหน่อยๆครับ ออกไปไม่ได้ครับฝุ่นเยอะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นLIUGONG 856รถจีนครับ อายุก็10 ปีกว่าๆครับคันนี้ นี่ครับ กีที่สอง ฝุ่นคลุ้งครับ ฝุ่นขี้เถ้าดำนี้เข้าตาแล้ว ถ้าล้างไม่ออกนี่ต้องหาหมออย่างเดียวนะครับ ต้องให้หมอ เอาออกให้ครับเพราะมันคมมากครับ สองผ่านแล้ว สาม น่าจะสี่หน่อยๆครับ ถึงสี่ไหมน่าจะสี่ สี่พุ่งกี่ น่าจะสี่อันนี้สาม สามเต็ม สี่พูนนิดหน่อย สามผ่านครับ วันนี้ก็จะมี3 คันครับ6 ล้อยาว กับผมอีกคันหนึ่งก็เป็น4ครับรถดำคันเดียวครับ วันนี้ก็วิ่งเที่ยวที่4แล้วครับ เดี๋ยวจะมาเอาอีก1เที่ยวครับเที่ยวสุดท้ายอีก1เที่ยวเป็น5วันนี้ขอ5เที่ยวครับ วิ่ง5เที่ยวก็เห็นเงินหมื่นนะครับ 4ครับ เต็มเลยครับ4ต่อไปจะเป็นคิวผมหรือคิวข้างหน้าครับเดี๋ยวลองรอดูครับ น่าจะเป็นของผมนะครับ คนเยอะครับดูผ่านกระจกอย่างเดียวครับ สำหรับรถผมก็ใส่อยู่ประมาณ2 กีครึ่งครับ น้ำหนักบรรทุกก็ประมาณ4 ตัน 5ครับ ฝุ่นครับฝุ่นเยอะครับ เดี๋ยวตักเสร็จต้องขึ้นไปโกยครับต้องขึ้นไปโกย ไปเกลี่ยให้เสมอครับเหมือนเจ้านี้ครับ ไอ้คันนี้พวกเขามา คันละ2 คนครับเนี่ยครับ3 คันหน้าก็มา6 คนครับ เขาก็ช่วยกันเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยพอเกลี่ยได้เขาก็ตักใส่อีกครับ2 กี2 กีครับ เขาจะมีจอบครับเขาขนกันทุกวันครับของผมมือครับโกยอย่างเดียวครับ ขึ้นไปเหยียบย่ำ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  ใส่พานแอร์ดังมากครับ ปี3ครับล้นครับ เดี๋ยวค่อยมาดูน้ำหนักบรรทุกครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ กี่ตันครับ คันนี้รอบนี้น่าจะเยอะสุด เดี๋ยวไปดู ตอนขึ้นชั่งอีกทีหนึ่งครับ